อย่าไปแคะมันสิ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายโมงครึ่งพี่น้องจ๋า
เทไหม สวัสดีครับ ไหนไหนนี่ของใคร
ก๋วยจั๊บของไอเทอันนี้ของเรา
เทเลยจ้าก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
นี่อะไรเดี๋ยว
เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมันก่อนมันจะเอาก๋วยจั๊บหรือว่าก๋วยเตี๋ยว
ไหน แล้วของพี่เทน
ก๋วยจั๊บร้านเก่าร้านเดิมอยู่แล้วของมันพิเศษ
ฮะ
เดี๋ยวถามเทน
มันกินก๋วยเตี๋ยวของเราก๋วยจั๊บ
เออขอ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
กินก๋วยเตี๋ยวด้วยเทน
ทีวีน่ะเสียงดังขึ้นมาแล้ว
ของพี่เทนอะไรก๋วยเตี๋ยวได้ป่ะ พิเศษนะ เอาเลย ของเราก็จับป่ะ
ครับ
เทนครับทำอะไรนะ
สวัสดีครับ กี่30 บาทบ่ หก เออพิเศษ40มั้ง
ไม่รู้นะ ที่เท่าไหร่ ที่สั่งพิเศษใช่ป่ะ
40มีไข่ด้วยบ่
ก๋วยจั๊บก็มีแต่เนาะ
มี
โอ้ โอ้โห ขอดูหน้าตาหน่อย อย่าไปเล่นตรงสายน้ำตะเทียวเด้อตรงที่เขาปล่อยปลาน่ะ
ลึกใช่ป่ะ
แคมป์น้ำไม่ชอบไปนั่งอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็ตกเลยเองพลาด ขึ้นไม่ไหวแล้วซวยเลย
สบายดี
อืม
มีนี่
ใส่พริกเยอะไม่ชอบ
ใส่หมดเลย
ไม่เอา
ไม่ชอบกิน
เออมาให้แม่กินเนี่ยแม่จะบำรุงน้อง
มันเผ็ดอี
น้ำปลาพอไปแล้ว
ฮะ
บำรุงน้อง
น้ำปลาไม่ใส่ก่อนนะไม่ใส่ เนี่ยเห็นไหมอ่ะอย่างงั้นเอาหมูยอมาละ
บ่วงข่อยอยู่ซ้ายละบัดนี้
มันมีตัวเอง น้องไขมันเหรอ
เอาไหม
เอาไหม
เอาช้อนให้แม่หน่อยเอาน้ำปลาด้วย เอาไหมน่ะ เอาไปเอาช้อนให้แม่หน่อยไป
นี่กินหรือยัง
ยังเอาช้อนมาให้ผมมา เอาน้ำปลาด้วย นี่อ่ะเรากินอะไรก๋วยเตี๋ยวอ่ะหรือก๋วยจั๊บ มันต้องถั่วงอกใช่ไหมก๋วยจั๊บ
พี่หยิบต้องใส่พริกเนี่ย โคตรน่าโมโหจริงๆเลย สั่งไว้สายแม้มันตรงปกชิบหาย
ว่ามันก็ว่าลงดีได้ว่าเสีย
ตอนรีวิวนี่ก็โห ตาช้างอย่างแรม
ไม่ค่ะ เราไม่เอาช้อนบอก
ก๋วยจั๊บอร่อยว่ะ แต่ไม่ได้ใส่พริกหรอกค่อย อืมมีหกเนี่ย ทำดีๆที่เทน
ต้องตับมันน้ำไม่กินตับหรอก
ซื้อมาให้มันดาต้มมีกินหนู
จับ
อืม มันก็ไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมหนู แค่นี้ ใช่ไหม
ว่า
หมูยอ อืม เห็นเขาว่าชอบไปนั่งอยู่ตรงในกระท่อมตะเคียวที่เขาเลี้ยงปลาน่ะ
นั่งเล่นกัน
เออ
ไม่ได้นั่งเล่น พี่แกมนั่ง เล่นว่าวอยู่ตรงนั้นอ่ะวิ่งว่าวอยู่นั่นแหละ
มีร่มอยู่
มันมีกระท่อม
บางทีเนี่ยบัวขาวนู่น ไปทางบ้านสกวนอยู่เลยไอ้ทางที่เราไปหาขุดแมงอะลุง ไปกับพี่อุ้ม โอ้
พัดลม เดี๋ยวนะ พัดลม
ก็ดูด้วยว่า
ก็
ไอ้คนพิเศษเนี่ยจะหมดไหม
สดๆร้อนๆเลย
แล้วย่าไปเลี้ยงวัวที่ไหน น้องวัวจะพี่เปื่อยยังวะ
ยัง
แล้วทำไมลุงได้ถ่ายเยอะแถววะ
เอา เอา ทางน้ำไง คนละครึ่งไง
คุณจับ
น้ำผมกินไข่
อืม อย่าเรียกทำนะ
พอเรากินก๋วยจั๊บเหมือนกันเนี่ย
ง่วงแล้วนั่นเหมือนกันไม่กินข้าวเที่ยง
เหล้า
เรื่องเล่าไม่มีลมมันขึ้นไหม
วิ่งน้อยมันก็ตกคืน
อืม ซื้อหมูสับมาตั้งโลหนึ่งใช่ไหม
อืม
ไปอาทิตย์หน้า
อืม
ซื้อหมดเยอะไปเถอะ
ถนนมันเหลืออยู่แล้ว
พิเศษวะ
คอยรถทางโน้นก็เด็นใส่ตานะ อันตราย
บ้านปะเรียบ้านสองชั้นน่ะ
อืม ที่แขกมันเลย
อืม
มีห้อยก้อยอยู่กัน อืม
มีกิ๊บมีไอ้กันบ่ ก้อยคนโตบ่
อืม กันไปเมืองนอกแล้ว
เงินเดือนเป็นแสน เขาเรียนเก่งเนาะในเรื่อง
ได้ภาษาไง
อืม
พูดภาษาอังกฤษได้
กิ๊บเอ้ยก้อยก้อยแล้วก็
กัน
กันแล้วก็กิ๊บ
อืม
อืมหมุนหมุนหมุน
ครับ ก็หมดแล้ว เอาตับมาพี่เท็น
ต้มไม่เป็นว่ะ
นะ เอาใกล้ๆนะทำงานมันก็เข้าไป ครับ ไม่เอาไข่ ไม่เอาช้อนมา อะไรเอาไข่ไหมนี่ ฮะ เอาเสร็จ
กินเสร็จแล้วไปล้างถ้วยเด้อ
เตะยังไง
ยกถ้วยวะน้ำ
จีนเหรอไม่ชอบอ่ะ
ไม่ใช่คนจีน
เออเอาเด็กน้องเหรอหมด แค่นั้นก็หมดเลย อืม ไม่ค่อยได้น้องเลย สบายหมดบัตร
ไอ้ลุงยกถ้วยเลย
หมดครับผมเกลี้ยงครับไม่ค่อยได้เลยพี่น้องเลย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าสบายดี อร่อยไหมพี่เด่น <laughs> น้ำจนบ่เหลือ